สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์ก็มาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กะบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้พี่น้องเป็นแนวทางของอาจารย์รวยเนาะค่ะบนตัวเดียวอยู่ที่ศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นเน้นศูนย์สี่เนาะค่ะศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดเป็นตัวรองหลักร้อยเพิ่นอยู่ที่ศูนย์หนึ่งสองเนาะจ้าสำหรับแนวทางอาจารย์รวยผู้ใดมักแนวทางอาจารย์รวยก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่นมากแม่นขันแม่นมากขันเทพเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้แม่นมากขันเทพเพิ่นเด่นหนึ่งได้พี่น้องเอ่อหนึ่งนี่มีสิทธิ์มาได้บนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะกาเพิ่นบอกว่าอ่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดและหนึ่งแปดมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางของแม่นมากขันเทพเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นคนไทยบ้านเนาะจ้าพี่น้องคนไทยบ้านก็บ่ได้ลงโดนแล้วเนาะพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าบ่งวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะจ้ามาตามต่อจ้างวดนี้หกอ่าห้าหกศูนย์ ห้าเจ็ดแปดตัวหนังสือคือบ่คือเก่าแล้วพี่น้องห้าสี่ศูนย์ สองตัวอยู่ที่สามศูนย์ สามห้า สามหกและสามเจ็ดพี่น้อง คนไทยบ้าน ต่อไม่ตัวหนังสือเพิ่นบ่คือเก่าแล้วพี่น้อง พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางคนไทยบ้านเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บรรจงมากรรมมาสั่นพี่น้องแอดบรรจงมากรรมเพิ่นให้มาเนาะพี่น้องเอ่อ เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้บ่เข้าเด้เนาะพี่น้องเนาะเด่นหนึ่งและหกมาแต่หนึ่งเนาะจ้ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่เจ็ดและห้าเนาะค่ะเนาะอ่าเก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดสี่ตัวกันคือเก้าสามห้าว่าสั่นล่างเด่นแปดกับเก้าเนาะจ้ะเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าห้ากันแปดห้าแนวทางของอาจารย์บรรจงมากรรมเนาะพี่น้องเนาะมากับพิจารณานำเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นเอาแนวทางอ่าแอดวันชัยแอดบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะจ้ะมาจับมาโฮมกันได้สามตัวบนงวดที่แล้วเข้าแปดหนึ่งสองตรงเลยจ้ะพี่น้องมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นจับไปจับมาได้อยู่ที่สองเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดหก สองหกเจ็ดเท่านั้นพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะสำหรับผู้ใดมักแนวทางสูตรจับมัดโฮมกันหลายๆอาจารย์เนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้นำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางปู่จันว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเขาหนึ่งสองเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาศูนย์หนึ่งหกตัวเด่นเนาะจ้ะศูนย์หนึ่งเก้าเป็นตัวรองหกเก้าเก้าหก หกหกเก้าเก้าว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางของปู่จันว่าซั่นพี่น้อง เจือจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อที่เพิ่นให้มาเลขวิ่งที่เพิ่นว่านั่นเนาะพี่น้องเพิ่นให้สามโตมาแล้วเก้าสามห้า สามห้าและห้าห้าพายเรือมาตีข่อยโลดว่าซั่นพี่น้องมาจวดจาดข่อยโลดว่าซั่นอันนี้คือแนวทางสามตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเอาผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นก็พิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จังพิจารณามักอาจารย์ใด จังพิจารณาเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องล้วนแล้วแต่สิพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตรงใดจังว่าเด้อจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดมาลีสำหรับผู้ใดรอแนวทางเด่นล่างเด่นล่างยายไพ่ลงให้ปะบ่พี่น้อง ยายไพ่ท่านนี่ลงให้ติจ้าพี่น้องจ้าอันนี้เด่นบนแปดเก้าศูนย์ว่าสั่นก็เจ้าขอเด่นล่างมายายไพ่ว่ามันยายไพ่ลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวพออีกเดี๋ยวเอาลงให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเลขเด่นแอดมาลีเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางของอัน แอดมนเนาะพี่น้องเนาะแอดมน แอดมนให้เด่นเด่นล่างแอดมนเนาะจ้ะพี่น้องนะมาเบิ่งค่ะว่าแอดมนให้ตัวใดมาเนาะจ้ะงวดที่แล้วศูนย์สามเจ็ดหลุดเด้อว่าซั่นงวดนี้หนึ่งตุลาสองสามสี่ตัวใดจะมาว่าซั่นหนึ่งตุลาสองสามสี่เนาะจ้ะสำหรับแนวทางของอ่าแอดมนเนาะค่ะเนาะเด่นล่างงวดที่แล้วหลุดมาตามต่อว่างวดนี้จะมาไหมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าอาจารย์แปะประมาณนี้ว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะแปะประมาณนี้ให้มาอ่าเด่นอยู่ที่ว่าซั่น สามตัวเด้อพี่น้องแปดชุดแคปหน้าจอเลยจ้ะ แปดชุดว่าซั่นพี่น้อง สามตัวบนเนาะค่ะเนาะสามตัวบนลองจับเบิงว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางของอ่าอาจารย์แปะประมาณนี้สามตัวบนเพิ่นลองจับเบิงให้เบิงว่าซั่นพี่น้องว่าสิเข้าบ่ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนดวงดีว่าซั่นพี่น้องเอาคนดวงดีเพิ่นบอกว่าสี่สูตรล่างว่าซั่นพี่น้องสี่สูตรล่างงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าสี่หกแล้วก็สูตรนี้เนาะจ้ะมาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะสูตรงวดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าเด่นอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปดและสอง สาม สี่ สองสูตรนี้ชนกันเนาะพี่น้องเนาะ เด่นสามสี่สามสูตรชนกันอยู่ที่สองเนาะค่ะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางเอ่อ คนดวงดีเนาะค่ะงวดนี้เด้อเป็นงวดแรกยายไพลงให้เบิ่งเนาะค่ะแต่ว่าถ้าพี่น้องเห็นมากก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างสรุป ชุดสรุปแนวทางของเณรแก้วเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่เก้าแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าเก้าตัวรองเก้าเจ็ด เก้าศูนย์ แปดเจ็ด แปดศูนย์และเจ็ดศูนย์แนวทางของเณรแก้วเนาะค่ะมากะจังพิจารณานำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะคอยจวดจาดนำเพิ่นเนาะค่ะ
ทั้งนั้นเธอเป็นนั่นนี่
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางชุดตัดชุดเน้นแนวทางของอัน เอ่ออาจารย์คมแอดคมเนาะจ้ะเอาแต่ชุดเด่นเนาะพี่น้องชุดรองแคปหน้าจอชุดเด่นล่างอยู่ที่หกห้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้าและศูนย์ห้าแสดงว่าเพิ่นเน้นหาล่างโตเดียวแข็งๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดตัดบนเพิ่นบันชุดตัดบนเน้นอยู่ที่สามสอง สามสี่ สามหก สามแปดและสามศูนย์ ตัวรองแคปหน้าจอพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะค่ะพี่น้องเนาะมักตัวใดก็จังพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับบนไปกับว่าสั้นสามตัวแคปหน้าจอเลยจ้า ดับทุกประตูว่าสั้นพี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งน้ำเพิ่นค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของอัน อันนี้น่าจะเป็นแนวทางของแอดตะวันเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มาพี่น้องมาเบิ่งว่าเป็นแนวทางของผู้ใด เพิ่นบ่มีซื้องวดที่แล้วเข้าแปดหนึ่งสองเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นมีอยู่แปดชุดคือเก่าพี่น้องสองตัวอยู่ที่เก้าเจ็ด เก้าหก ศูนย์เจ็ดและศูนย์หกชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะยายไพบ่ได้อ่านให้เนาะจ้ะแปดชุดเต็มเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จวดจาดฟาดเบิ่มน่าจะเป็นบ่าวไทยหย่อบ่พี่น้องฟังเออเบิ่งตัวหนังสือแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเบาเนี่ยเป็นแนวทางของอัน อาจารย์บอลเนาะค่ะ อาจารย์บอลให้มาอาจารย์บอลบอกว่าแนวนี้แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นสามว่าซั่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะสามสอง สามแปด สามหนึ่ง ฟันสามเจ็ด ห้าสามหนึ่งสำหรับแนวทางอาจารย์บอลเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางผู้อ่าสร้างสร้างตามฝันว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าข้างบนอ่าข้างบนเทียบหน้าจอยายไพ่บอกว่าข้างล่างเด่นแปดกับเก้าว่าซั่นสำหรับแนวทางผู้ตามฝันเนาะค่ะ เอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดแมงปอ แอดแมงปอมาเบิ่งยายไพ่จะอ่านตัดชุดพิเศษเพิ่นให้เนาะค่ะ เด่นอยู่ที่หกอ่าแปดหกเจ็ดฟันแปดเนาะจ้าสองแปดสี่แปดหกหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสี่แปดสองสี่แปดศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสี่แปดอ่าสี่แปดและสองเจ็ดเป็นตัวเด่นสำหรับแนวทางของแอดแมงปอเนาะจ้ะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางอัศวินเลขเนาะค่ะเนาะอัศวินเลขว่าสั่นสำหรับแนวทางของตีหน่อยเนาะค่ะ อันสูตรนี้มาได้บนล่างเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าแปดก็แปดกับศูนย์มาได้บนล่างสำหรับอัศวินเลขของตีน้อยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาปิดท้ายด้วยแนวทางบนนอนมาตีน้อยคือกันเนาะค่ะ บนนอนมาตีน้อยบอกว่าจังสี่ล่ะ บนนอนมางวดนี้สองอ่าแปดสองหามาโตมาโตใดตัวหนึ่งแนวทางบนนอนมาตีน้อยเนาะค่ะเนาะถ่ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าเด็กๆเขามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า